เหนื่อยนะ
กินแตงโมก่อนลูกแม่ปอกให้ละ เล่นละครเก่งจังนะเธอ ฉันช่วยเธอทำงานบ้านทำกับข้าวเลี้ยงลูก เธอก็ต้องช่วยฉันด้วยสิ ไม่ใช่ปล่อยให้ฉันทำคนเดียว อืม วิ วิตายละ ลูกจะกลับมาละ เดี๋ยวแม่ผัดต่อเอง
ไม่เป็นไรค่ะแม่จะเสร็จแล้วค่ะ
เอ๊ะนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
ที่รักมาแล้วเหรอ
ใช่ครับผมกลับมาแล้วครับ
โอ้ยเสร็จพอดีเลยลูก กับข้าววันนี้ที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย
ขอบคุณนะครับแม่ แม่คงเหนื่อยน่าดูเลยนะครับ
ก็แน่ละสิลูกแม่ซื้อผักมาจากตลาดทำกับข้าวตั้งสองชั่วโมง
งั้นเดี๋ยวผมกับเมย์เข้าไปรอข้างในนะครับ
ที่รักคุณไปดูลูกหน่อยสิวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยไม่ไหวแล้ว
อืมงั้นคุณนอนก่อนนะเดี๋ยวผมไปดู เอ้าแม่ ลูกเสียงดังจนแม่ตื่นเหมือนกันเลยเหรอครับ
แม่ก็ตื่นแบบนี้ทุกคืนเหรอลูก
เอ้า ปกติไม่ใช่เมย์เป็นคนตื่นมาดูแลลูกเหรอครับ
ไม่เลยเขาปลุกแม่ทุกคืนแหละแล้วเขาก็ไปนอนต่อเป็นแบบนี้แหละ
จริงเหรอครับ
ไม่ต้องเรียกเมย์หรอกลูก เป็นแม่สามีก็อย่างนี้แหละ
เหรอครับ ขอบคุณแม่นะครับ
โอ้ยไม่ต้องทำหรอกลูกงานแค่นี้เอง กลับมาแล้วเหรอลูก โอ้ยแม่ทำงานทั้งวันเหนื่อยจังเลย ตอนเย็นก็ต้องทำกับข้าวอีก เหนื่อยเหนื่อย
งั้นแม่รีบไปพักก่อนนะครับ ที่รัก ตามผมมาที่ห้องหน่อย อืมให้
อืมอะไรนะ
นี่ยาบำรุงร่างกายนะ ปกติเห็นคุณไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ช่วงนี้เห็นคุณเหนื่อยๆ ผมก็เริ่มบางแล้ว ผมเห็นแล้วปวดใจ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร แต่อย่าบอกแม่นะ เหนื่อยนะ
อืมนิดหน่อย
มากินแตงโมก่อนลูก แม่ปอกให้ละ
ขอบคุณค่ะแม่
เล่นละครเก่งจริงนะเธอ ฉันช่วยเธอทำงานบ้าน ทำกับข้าวเลี้ยงลูก เธอก็ต้องช่วยฉันด้วยสิ ไม่ใช่ปล่อยให้ฉันทำคนเดียว
แม่ แต่แตงโมนี้เมย์เขาเป็นคนปอกเองนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แม
ก่อน่ที่ผมจะกลับมา แม่ก็เพิ่งแย่งตะหลิวจากเมย์ และกับข้าวเมื่อวานอีก เมย์เขาเป็นคนทำ แล้วส่วนที่แม่บอกว่าตื่นมากลางดึก ช่วยดูแลลูก มันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม
เธอนี่ขี้ฟ้องจริงเลยนะ
หนูเปล่านะแม่
ผมสังเกตเองแหละ เมย์เขาทำกับข้าวจืด ปอกแตงโมก็ไม่สวย ยิ่งตื่นมาดึกๆไม่ต้องพูดถึงเลย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะแม่ แม่ไม่จำเป็นต้องแสดงละครแบบนี้หรอก แม่ทำกับเขาแบบเนี้ย เป็นใครใครก็เสียใจ แล้วครอบครัวเราจะมีความสุขได้ยังไงครับ
พูดกับแม่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องโกงต้องกินละแตงโม
ที่รักเมื่อกี้คุณทำเกินไปหรือเปล่า
ถ้าเรื่องแค่เนี้ยผมยังจัดการให้คุณไม่ได้ ผมยังสมควรเป็นสามีคุณอยู่ไหม